ต่อไปเราจะได้พบกับการบรรยายจากรองศาสตราจารย์รุ่งระวี เต็มสิริเลิศกุล หัวหน้าภาควิชาเภสัชพฤกษศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ในหัวข้อ การเลือกใช้ยาแก้ไข้ ยาเขียว ยาขม อย่างเหมาะสม และข้อควรระวัง เนื้อหาจะเป็นอย่างไร ไปชมภาพกันครับ
นะคะเริ่มต้นตั้งแต่ยาขมนะคะเพราะว่ายาขมเนี่ยเป็นตัวที่ แก้ปัญหาได้หลายโรคนะคะหลายเรื่องยาขมที่อยู่ในท้องตลาดณขณะนี้เนี่ยเป็นรูปแบบที่ทันสมัยนะคะก็คือเป็นเม็ดนะคะหรือว่าเป็นชงสำเร็จรูปทำไมถึงเรียกว่ายาขม เพราะมันรสขมค่ะง่ายๆเลยค่ะยาไทยเนี่ยนะคะจะมียาดำยาแดงยาขมยาเหลืองเนี่ยนะคะไปตามสิ่งที่สังเกตได้แล้วก็หาได้นะคะ
ในหัวข้อสัมมนาของเรื่องของการเลือกใช้ยาแก้ไข้ยาเขียว ยาขมนะคะมันมีเนื่องจากว่ามันมีการใช้หลายประเภทนะคะเป็นยาแก้ไข้เหมือนกันลดความร้อนเหมือนกันแต่ว่ามันมีความจำเพาะที่แตกต่างจากกันนะคะ โดยเฉพาะยาเขียวกับยาขมนะคะยาขมเนี่ย เป็นยาที่เขาเรียกว่ามีรสขมก็เลยใช้คำว่ายาขมนะคะเพราะยาไทยนี่ก็จะเอาลักษณะของยาเนี่ยเข้ามาเป็นชื่อยานะคะอย่างเช่นยาเขียวก็คือตัวยามันมีสีเขียวนะคะยาขมคือตัวยาที่มีรสขม ตัวยาที่มีรสขมเนี่ยเราใช้กันมานานมากคือเป็นยาที่แก้ร้อนในเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นพวกยาขมเนี่ยเราก็จะใช้สำหรับร้อนในเป็นแผลในปากกระหายน้ำพวกนี้จะเหมาะที่สุดเลย
ยาขมใช้ทำอะไรยาขมใช้สำหรับอาการร้อนในแผลในปากนะคะคอแห้งกระหายน้ำหายใจร้อนนะคะหรือว่าไข้ต่ำๆร่วมกับท้องผูกนะคะ โดยเฉพาะเด็กปัจจุบันนี้ 1. ไม่ทานผักนะ 2. ไม่นอนกลางคืนนะคะชอบนอนกลางวันตื่นกลางคืนแล้วเขาก็เป็นร้อนในบ่อยนะคะเพราะว่าการทำงานของตัวระบบเนี่ยมันผิดปกติบางทีมันสะท้อนขึ้นมานะคะตามหลักการก็คือไอ้ธาตุไฟมันร้อนมันก็จะลอยขึ้นบนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะสังเกตขึ้นก่อนเลยก็คือเรื่องของปากคอจะร้อนก่อนเลยแล้วหายใจก็จะร้อนนะคะนี่คือตามหลักของการแพทย์แผนไทยยาขมเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าใครสังเกตยาขมเนี่ยกินเข้าไปมันจะระบายด้วย นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะใช้ก็จะคิดถึงว่ามันมีหลักการแบบนี้นะคะแล้วถ้าเกิดมียาขมอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึงเกิดมีอยู่ออกมาในท้องตลาดก็ลองหาอ่านดูว่าเขาบอกด้วยส่วนผสมอะไรบ้างนะคะปัจจุบันนี้การหาซื้อตรงนี้เนี่ยนะคะก็สามารถเลือกซื้อได้เพราะมีตั้งแต่ยาต้มนะคะเอาเป็นซองแล้วเอาไปต้มเองนะคะใครที่ ชอบใจอย่างนั้นอันนั้นจะตรงกับวิธีการดั้งเดิมมากที่สุดนะคะแต่ก็ต้องทนรสขมนิดนึงนะคะ กับอันที่สองก็คือต้มแล้วเอามาทำเป็นเม็ดนะคะมีกระบวนการทำเป็นเม็ดซึ่งพวกนี้เข้าไปแล้วมันก็จะออกฤทธิ์ได้เร็วแล้วก็ง่ายขึ้นแต่สำหรับเด็กๆก็แนะนำว่าให้ลองกินยาขมด้วยค่ะหวานเป็นลมขมเป็นยานะคะแล้วก็จะรู้สึกดีเองสุดท้ายคุณก็จะรู้สึกทนได้เองนะคะอีกชนิดหนึ่งที่เราเจออย่างพวกขมเม็ดใบห่อพวกนี้ก็จะเป็นยาขมที่เอาเป็นทั้งใบทั้งตัวสมุนไพรมาบดแล้วก็ตอกเป็นเม็ดเลยนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนในการซื้อในการเลือกใช้นะคะแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ในเรื่องของ ความทนต่อยาระบายเนี่ยนะคะแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแต่ละบุคคลนะคะทดสอบเอาเองนะคะดูเอาเองว่าคุณเลือกใช้อย่างไหนแล้วมันเกิดอาการอย่างไรนะคะมันไม่ระบายมากจนกระทั่งนั่นมากหรอกค่ะแต่จริงๆว่ามันทำให้คุณรำคาญมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวฉันเคยทดลองทานยาขมพวกนี้ ปรากฏว่าพอเริ่มเป็นปั๊บเริ่มเป็นแผลแล้วปั๊บ กินเลยนะคะ แค่ภายในไม่ถึง24ชั่วโมงแผลนี้หายเลือนไม่ฉีกต่อเลยเพราะฉะนั้นยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ในเรื่องของไอ้ร้อนในเนี่ยการป้องกันเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงเหตุปัจจัยให้มากที่สุดนะคะอย่างเช่นพวกอาหารมันนะคะอาหารที่แป้งมากทุเรียนนะ คนโบราณเขาบอกว่าถ้ากินทุเรียนเสร็จแล้วจะป้องกันอาการร้อนในทำได้ง่ายๆเลย ทานมังคุดค่ะบางคนบอกทานน้ำเกลือค่ะนะคะแต่น้ำเกลือนี่จะใช้ไม่ได้สำหรับผู้ป่วย ความดันโลหิตสูงนะคะเพราะฉะนั้นก็ทานมังคุดนะคะทานมังคุดตามเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของเรานะคะที่ใช้กันมาแต่โบราณแต่เดี๋ยวนี้มีเด็กกี่คนจะรู้ว่ากินทุเรียนเสร็จแล้วต้องกินมังคุดตามนอกจากเรื่องของอาหารแล้วเนี่ยนะคะ พวกนี้มันเป็นไปตามฤดูกาลฤดูที่จะเป็นมากก็อย่างเช่นฤดูร้อนนะคะเพราะฉะนั้นจะมีเดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีน้ำตรีผลาเข้ามาขายนะคะโบราณเนี่ยก็ไม่มีหรอกค่ะน้ำตรีผลา จะมีน้ำยาอุทัยน้ำยาอุทัยมาขายมาเหยาะใส่น้ำนิดนึงนะแล้วก็หอมๆเย็นๆกินแล้วก็คลายร้อนนะคะเพราะว่ามันจะมีตัวยาฝาดลงไปนิดนึงทำให้ลดความร้อนได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอาหารประจำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแกงเลียงแล้วแกงเลียงที่จะใช้ในฤดูร้อนเนี่ยก็จะเป็นแกงเลียงที่ลดความเผ็ดร้อนลงนะคะจะมีพริกไทยน้อยหน่อยมีแมงลักน้อยหน่อยแต่ก็จะใส่กลุ่มที่ เป็นผักเยอะๆอย่างเช่นพวกบวบนะคะสมัยนี้ก็จะมีแตงกวาเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็ข้าวโพดอ่อนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ผักนะคะพยายามใช้ผักที่มันเย็นๆนิดหนึ่งก็จะทำให้ฤดูร้อนของเราเนี่ยผ่านไปได้อย่างมีความสุขโดยที่ปราศจากเรื่องของโรคร้อนในนะคะเรื่องของอาการร้อนใน
ยาเขียวเนี่ยเป็นยาที่ส่วนใหญ่ใช้ใบเป็นองค์ประกอบนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ใบอย่างเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่ายาไทยเนี่ยรักษาโดยองค์รวม เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็จะใส่ตัวยาที่จะทำให้เลือดลมไหลเวียนดีด้วย แล้วก็ใส่ยาขมเข้าไปด้วย ยาเขียวเนี่ยจะเป็นตัวที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้สำหรับไข้ที่เรียกว่าไข้ออกผื่นนะคะ อย่างเช่น ไข้หัด นะคะ ไข้อีสุกอีใส หรือว่าแม้กระทั่งสาไข้นะคะ ก็เป็นตัวที่พอหลังจากมีไข้หรือช่วงที่มีไข้ไปแล้วนิดนึง มันก็จะมีผื่นขึ้นเต็มตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นยาเขียวเนี่ยก็จะใช้ทั้งกินและใช้ทั้งทา เพื่อที่จะช่วยลดความร้อน พอทานี่ก็จะลดความร้อนทางผิวหนังที่มันขึ้นมานะคะ ส่วนกินเข้าไปข้างในมันก็จะทำให้ระบบข้างในเนี่ยมันเย็นขึ้น นะคะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างยาเขียวหลายๆยี่ห้อ ที่มานะคะ ถ้าพูดถึงยาเขียว เป็นยาที่เราใช้สำหรับพวกไข้ออกผื่นนะคะไข้ออกผื่นคือไข้อะไรมั้งคะ หัดค่ะหัดอีสุกอีใสนะคะเดี๋ยวนี้ก็ไม่เรียกหัดอีสุกอีใสแล้วเรียกสุกใสนะคะสมัยก่อนก็จะมีอีดำอีแดงนะคะพวกไข้ไวรัสทั้งหลายหลายตัวค่ะ ออกผื่นนะคะมีผื่นขึ้นหลังจากมีไข้ซึ่งเป็นไข้ไวรัสแล้วก็ในสมัยก่อนไม่มียาฆ่าไวรัสวิธีใช้ก็คือกินยาเขียวค่ะ ให้กินยาเขียวแล้วเขาบอกมันจะกระทุ้งออกมาอยู่ข้างนอกแล้วผื่นจะขึ้นเยอะเลย คนโบราณเขาไม่ตกใจเพราะว่ายิ่งผื่นขึ้นยิ่งดีเพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาบอกไข้มันจะหลบในอยู่ข้างในถ้าคุณสามารถทำให้มันระบายออกมาให้หมดมันก็จะหายได้เร็วขึ้นและยาเขียวเป็นยาหนึ่งในไม่กี่ชนิดที่บอกว่าต้องกินด้วยทาด้วยนะคะ กินและทาค่ะนะกินและทาแล้วก็จะหายเร็วนะคะ
การแพทย์แผนปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยคือการแพทย์ที่มาจากตะวันตกนะคะ ก็พวกนี้จะมองลึกไปเรื่อยๆ มองจากสาเหตุของโรคแล้วก็ลงลึกๆๆลงไปจนกระทั่งว่าเป็นอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งหรือปัจจุบันนี้ก็ลงไปถึงเซลล์หรือโมเลกุลนะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาก็จะไปดูที่ต้นเหตุอย่างเดียว ทีนี้ในเรื่องของยาไทยเนี่ยไม่ได้มองอย่างนั้น มองในเรื่องของว่าการร่างกายของเราเนี่ยเวลาทำงานเราทำงานเป็นองค์รวมนะคะก็คือเมื่อมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นส่วนอื่นๆก็ถูกกระทบตาม นั้นการรักษาของการแพทย์แผนไทยก็จึงเป็นการรักษาแบบองค์รวม ที่สำคัญก็คือการรักษาพวกนี้ มันใช้เวลายาวก็จริง แต่พอเทียบกับการใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยรวมกับระยะพักฟื้นแล้วเนี่ย ดิฉันว่ามันน่าจะสั้นกว่าค่ะ
ก็จะเห็นว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่ในยาเขียวเนี่ยจะเป็นพวกที่เป็นใบนะคะเป็นใบที่ใช้มากก็คือใบผักกระโฉมใบพรหมินะคะใบพิมเสนนะคะพิมเสนตัวนี้เป็นคนละต้นกันกับพิมเสนที่เราเอาเป็นเกล็ดๆนะคะคนละต้นกัน เป็นต้นไม้ที่เราปลูกได้ทั่วไป มีพรหมิใบพรหมินะคะ ใบพรหมิเนี่ย เป็นใบที่ตอนนี้กำลังดังนะคะเพราะว่าเขาทดลองเรื่องของ ความจำนะคะทำให้กินแล้วทำให้เกิดความจำดีขึ้นทดลองให้ในหนูแล้วหนูมีการเรียนรู้ดีขึ้นนะคะ นี่ ในองค์ประกอบพวกใบพวกนี้นะคะ มันจะมีตัวที่เป็นตัวยาที่เป็นใบเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีตัวยาอื่นๆอย่างเช่นยาลดไข้อยู่ในตัวด้วยส่วนใหญ่ยาพวกนี้เนี่ยนะคะต้องระวังในกลุ่มไข้เลือดออกเหมือนกันนะคะถ้าบังเอิญมียาเขียวอยู่ในบ้านแล้วก็สงสัยว่าเป็นไข้เลือดออกอย่าเพิ่งให้ใช้นะคะไม่ให้ใช้เลยเพราะอะไร เพราะว่าตัวใบพรหมิเนี่ยมีรายงานว่า มี สารหรือว่ามีคุณสมบัติที่ทำให้การจับตัวของเกล็ดเลือดเนี่ยลดลงนั่นแปลว่า ตอนที่ช่วงที่เลือดแตกตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยจับ มันจะทำให้เลือดที่แตกตัวเนี่ยมันจะแตกไปเรื่อยๆแล้วก็เลือดหยุดได้ยากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสจะเกิดอันตรายก็มีมาก
พรหมิเนี่ยเป็นพืชที่เราอยู่ทั่วๆไปนะคะแล้วก็จัดเป็นยาเย็นนะคะแล้วก็อยู่ในเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในยาเขียวจะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นตำรับของหมอพื้นบ้านหรือตำรับใน แพทยศาสตร์สงเคราะห์เนี่ยก็จะใช้ใบพรหมินะคะซึ่ง มีงานวิจัยของพรหมินิดหนึ่งตรงที่ว่าในทางอินเดียเนี่ยเขาใช้เยอะนะคะงานวิจัยก็จะเกี่ยวข้องกับบำรุงความจำนะคะซึ่งณขณะนี้ก็จะมี ผลิตภัณฑ์ขายเยอะแยะละแต่ในเมืองไทยนี่เรารู้จักใช้มานานในรูปของยาเขียวอะค่ะ
คราวนี้เรามาถึงตัวที่ใช้สำหรับไข้ทั่วๆไปนะคะไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนะคะหรือว่า ไข้ตากแดดก็ได้นะคะไข้ออกแดดก็ได้นะคะ ทั่วๆไปเนี่ยเราใช้อะไร มีทั้งยาตำรับและยาเดี่ยวนะคะยาเดี่ยวเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงแค่ตัวเดียว ฟ้าทลายค่ะพูดถึงยาเดี่ยวคงจะอดไม่ได้ที่จะพูดถึงฟ้าทลายนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นยาเดี่ยวที่ยอมรับกันอยู่ปัจจุบันนี้การใช้ยาเดี่ยวพวกนี้เนี่ยมันก็มีหลักการคล้ายๆกับตะวันตกเพราะฉะนั้นการเกิดอาการข้างเคียงหรือผลเสียก็จะตามมาอย่างช่วยไม่ได้ค่ะนะคะอย่าคิดว่าสมุนไพรทุกอย่างกินแล้วไม่มีโทษ ไม่จริงนะคะ ถ้าใช้ไม่เป็นมีโทษสรุปสรรพคุณว่าถ้าคุณใช้ฟ้าทลายจะใช้สำหรับโรคอะไรได้บ้างนะคะก็มีตั้งแต่ไข้นะคะที่จริงฟ้าทลายเนี่ย WHO ยอมรับให้ใช้ลดไข้โดยการต้มค่ะ นะคะ คือประมาณ3กรัมนะต้มน้ำดื่มวันละ4ครั้งนะคะหลังอาหารแล้วก็ก่อนนอนนะส่วนแก้ไข้หวัดนะคะแก้ไข้หวัดอันนี้มีคนทำการทดลองเก็บเคสมามากมายเลยนะคะจะให้ฟ้าทลายในขนาดที่สูงนะคะ 1.5 ถึง 3 กรัมวันละ4ครั้งเหมือนกันก็ทุกคนก็สังเกตเอ้ยทำไมกินเยอะมันต้องเยอะอย่างนี้ค่ะนะคะยกเว้นกรณีที่เขาเอาฟ้าทลายโจรไปสกัดมาแล้วถึงจะน้อยลงนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการป้องกันหวัดนะคะที่จริงแล้วเนี่ย WHO ยังไม่ได้ยอมรับในเรื่องของการป้องกันหวัดนะคะแต่ก็พบว่าเขาทดลองในเรื่องของการป้องกันหวัดแล้วเนี่ยได้ผลดีนะคะ พอใช้ได้ทีเดียวก็ในช่วงไข้หวัดนกระบาดนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการโปรโมทให้ใช้ฟ้าทลายช่วงนั้นผลิตกันจนกระทั่งว่าขายไม่ทันปลูกไม่ทันนะคะแต่พวกนี้จะให้ทานนานนะคะเป็นเดือน นะคะมันก็อาจจะต้องระวังเรื่องของอาการไม่พึงประสงค์นะคะเพราะว่าฟ้าทลายเนี่ยมีบางคนทานแล้วปวดท้องค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ปวดท้องแล้วทานหลังอาหารแล้วไม่เป็นไรก็ให้ทานหลังอาหารเพราะฉะนั้นข้อระบุส่วนใหญ่จะเป็นหลังอาหารนะคะเพราะจะไซท้องแล้วก็บางทีก็คลื่นไส้แล้วฟ้าทลายเป็นยาเย็นมากๆเพราะฉะนั้นก็จะเกิดอาการเบื่ออาหารได้อาจเกิดอาการวิงเวียนศีรษะหรือใจสั่นนะคะหรือว่าบางคนแพ้เกิดลมพิษได้อันนี้เป็นอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นในบางรายเท่านั้นนะคะเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะค่ะ ที่จริงเป็นยาดีค่ะมันก็ตรงกับยาแผนปัจจุบันนะคะถ้ามันมีคุณอนันต์เมื่อไหร่มันก็มีโทษมหันต์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าใช้ให้มันถูกต้องนะคะข้อห้ามใช้อันที่1แพ้อันที่2เนี่ยคนที่ท้องนะหรือว่าคนที่ให้นมลูกห้ามใช้นะคะหรือการเจ็บคอที่เกิดจากเชื้อที่อาจจะทำให้เกิดโรคไข้รูมาติกเชื้อสเตรปโตคอคคัสนะคะพวกนี้เนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกค่ะนะคะแต่ที่จริงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อโรคเหมือนอย่างที่อาจารย์นิสารัตน์ว่าแต่เพียงแต่ว่าจะทำให้อาการมันแย่ลงถ้าเราไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สัก 2-3 วันเนี่ยแล้วไม่ดีขึ้นเราก็ควรจะต้องไปหาหมอแหละโดยเฉพาะเรื่องเจ็บคอนะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าคิดว่าถ้าเป็นตั้งแต่ต้นแล้วไม่ได้ติดเชื้อรุนแรงพวกนี้ คืนเดียวค่ะหายเลยนะคะต้องเร็วต้องเริ่มต้นตั้งแต่เรารู้สึกนะวินาทีที่แรกที่เรารู้สึกเราต้องรักษาตัวเองละนะคะเราต้องป้องกันตัวเองแล้ว นะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่ควรใช้ก็คือในกรณีที่เป็นแผลในคอจนกระทั่งว่าเป็นตุ่มหนองละนะคะแล้วก็มีไข้สั่นมากตรงนั้นก็ต้องไปใช้ยาอื่นที่มันแรงกว่านี้แล้วนะคะ
ฟ้าทลายโจรในแง่ของ แก้ไข้หรือว่าทางเดินหายใจหรือแม้แต่ท้องเสียเนี่ยนะคะ เป็นยาที่ได้รับการวิจัยมาแล้วนะคะ ตัวแรกอันแรกก็คือเรื่องของการแก้ไข้นะคะฟ้าทลายโจรเนี่ยสามารถแก้ไข้ได้ ตัวที่อันที่2ของสรรพคุณฟ้าทลายโจรก็คือเรื่องของการแก้หวัด นะคะแก้หวัดนี่ก็เป็นเรื่องที่เขาทดลองแล้วเหมือนกันนะคะเปรียบเทียบว่าถ้าคนที่กินฟ้าทลายโจรแล้วเนี่ยอาการเป็นหวัดจะน้อยลงไหมนะคะในเรื่องของหวัดเนี่ยเขาทดลองใช้ตั้งแต่คนที่เป็นหวัดกับคนที่ป้องกันหวัดนะคะแล้วก็สามารถจะป้องกันหวัดได้แต่ต้องกินยาวหน่อยประมาณ1เดือนสุดท้ายก็คือเรื่องของยาแก้ท้องเสียค่ะเราเคยมีงานวิจัยในมนุษย์เลยนะคะให้ทดลองใช้ฟ้าทลายโจรในเรื่องของการแก้ท้องเสียก็พบว่าได้ผลดีเพราะฉะนั้น ทั้งหมด 2-3 อย่างที่ว่ามาก็คือแก้ไข้ แก้เจ็บคอ แก้หวัดนะคะ แล้วก็แก้ท้องเสียค่ะ นี่คือสรรพคุณของฟ้าทลาย แล้วก็ทำให้เป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างจะทุกคนรู้จักหมดเลยในประเทศไทยตอนนี้นะคะ